อยู่กับช่องโมซ่า ก็คือ <coughs> มันมีกิจกรรมใหม่ นะ เออ Team of the Season น่าจะจบไปละ ไอ้ง่ายพูดง่ายๆคือผมไม่ทัน อันนี้วันที่ นี่มันน่าจะเพิ่งอัปเดตเมื่อเช้าเลย ไอ้ง่ายนะผมไม่ได้เล่นมาสี่วันแล้วหลังจากนั้นผมเพิ่งมาเล่น <coughs> ล่าสุดที่เล่นก็คือ Team of the Season เลย Ultimate อะเนี่ยน่ะ แต่ตอนนี้นักเตะดีๆมาเต็มเลย เออนะ เฮ้ย ทุกคน อันนี้ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย มันมีนี่ด้วย แต่ผมคิดว่าร่างนี้ดีกว่า ร่างนี้ดีกว่า คิดว่าอย่างนั้นนะ เฮ้ย ดูโอ ดูโอ นี่ ตัวเต็งเลยยิงสองประตูนะ เออ นี่นะ มันเป็นสองตัวใหม่ คือเปเล่กับมาราโดน่านะทุกคน อันนี้ผมก็เพิ่งรู้นะ อู้เปเล่นี่ครบเครื่องสำหรับผมเลย เนี่ย defending นี่ยังดีเลยนะ แล้วก็นี่ อุ้ย เฮ้ยมันมี skill ใหม่อ่ะหรือมีอยู่แล้วอ่ะ เนี่ย เขา full free kick เนี่ย ยิงฟรีคิกแรง แล้วมาราโดน่าล่ะ อุ้ย อันนี้ก็ครบเครื่อง อันนี้ก็ครบเครื่องนะ อืม อันนี้ก็ครบเครื่องเหมือนกัน ยังทำให้ถนัด อือฮึ ใช้เท้าขวาเลี้ยงแน่เลย ผมก็ไม่เคยเข้าใจนะอยากทำให้ถนัดคืออะไร แต่ผมก็เข้าใจมาโดยตลอดว่า ใช้เท้าข้างขวาเลี้ยง ใครรู้ก็บอกผมด้วย แล้วก็ นักเตะที่เพิ่มมาก็อาจจะหมดแล้วนะ เออ เดี๋ยวผมลองไปดูก่อน เฮ้ย อันนี้ที่ผมมาอัปเดตนี่คือมันเป็นกิจกรรมใหม่อ่ะ เออ ผมเพิ่งรู้อ่ะ ผมเห็นใน YouTube มาตั้งนานว่า กิจกรรมใหม่กิจกรรมใหม่ ผมก็ไม่รู้ ผมเพิ่งมาเข้าวันเนี้ย เออ ตัวใหม่มาเต็มเลย ไป เดี๋ยวเราเข้าไปในตัวกิจกรรมกัน <coughs> ก็ นี่คือตัวกิจกรรม เดี๋ยวมาที่เมนก่อน เออ คือผมลืมบอกอ่ะ คือผม คือหน้าแรกมันจะให้เลือกว่าจะเอาอยู่ทีม Inferno หรือว่า Aqua ผมเลือก Inferno เพราะว่า อันนี้สวย นะ แล้วก็ ความจริงอะ ทีมอินเฟอร์โนนี่เยอะกว่านั้นอะ เออ แล้วก็มันก็จะเป็นประมาณนี้ให้ทำภารกิจตามนี้เนี่ยนะ ก็จะได้ชิ้นส่วนเอาไปแลกนักเตะในแกลเลอรี่นะ เออ อันนี้อ่ะทำตาม มีมีแต้มนั้นเท่าไหร่ก็ได้ของรางวัลตามนี้ ก็จะทำให้ทุกคนอยากเล่นขึ้น แต่ก็ไม่ใช่ว่าอยากเล่นขนาดนั้นนะ เออทุกคนอย่าลืมมันต้องเติมด้วยอันนี้ก็ มันจะสุ่มนะผมยังไม่ได้กดเลย นี่ไงสุ่มแมทให้แต่ละอัน ฟรีคิกมีแต่อันง่ายๆทั้งนั้นเลย แต่ที่ผมจะเล่นเงินผมเอาฟรีคิกไปก่อน นะ ผมจะเอาฟรีคิกก่อน ผมจะยังไม่เล่นอะไรมาก เพราะ ด้วยความที่เพิ่งเข้ามาใหม่เดี๋ยวผมค่อยเล่นตอนอื่น มาเล่นคร่าวๆก่อน นะทุกคนนี่ มา ยิงเข้าปะอุ้ยเข้าด้วย ปั่นโค้ง อุ้ยอันนี้เข้ามุมเลย นี่เป็นไงอู้ ไง โดนแล้วอีกดาวโอ้โห ได้สองดาวแต่ไม่แหลก อุ้ยเต็มมะ โอ้ สามดาวเลยทุกคน ได้สามดาว ไปรับของรางวัล ไป นี่ได้ของแล้ว เล่นอีกครั้งได้ด้วย แต่เราจะเล่นไปทำอะไรก็ไม่รู้เออมาอีกอันนึง มาอันนี้บ้าง ก็เดี๋ยวเข้าไปเลย อ่าเข้าแล้ว นี่มันโค้ง อุ้ย ไม่โดนนั่นน่ะ โอ้ ไปแล้วไปแล้ว มีเวลาด้วย คน มามาโอ้ อู้ได้หนึ่งดาวเองโอ้เสียดายจัง ผมได้หนึ่งดาวนะทุกคน ไป ก็ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตรง reward ก็ ต้องใช้แต้มเพื่อมาเปิด แล้วก็แลกของ พวกนี้ แล้วก็แลกหมดจะได้เลือกว่าจะเอาใคร ระหว่างมาดินี่หรือซาเนติ ซึ่งผมเลือกซาเนติอยู่แล้ว นะ เพราะว่า ด้วยความที่ แอล บี ผม เอ้ย อาร์ บี ผมมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย แล้วก็ ทีม Exclusive จะเป็นเปเล่ นะ เปเล่ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ อันนี้มันจะเริ่มใหม่ เลย นะ อันนี้เขาก็จะเริ่มใหม่ ก็ดูดีขึ้น โอเคสำหรับวันนี้ก็จบแค่นี้แหละครับ